ครับนี่เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว Type A นะครับ วันนี้เราจะมาชม ภายในตัวบ้านกันนะครับ นี่เป็นห้องนั่งเล่นนะครับ นี่โครงการแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เราสามารถ ตกแต่งตามสไตล์ของเราเลยครับเราจะมีกระจก บานใหญ่นะครับ สามารถรับแสงได้จะเป็นส่วนห้องโถงครับเชื่อมต่อกับห้องนั่งเล่นและห้องครัวนะครับ สามารถวาง โต๊ะรับประทานอาหารที่นั่งได้เลยนะครับก็จะฟรีเคาน์เตอร์ให้ตามแบบโครงการเลยนะครับ นี่นะครับถัดมาจะเป็นห้องนอนใหญ่ master bedroom นะครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับ สามารถวางเตียงได้ถึง 6 ฟุตนะครับ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์อื่นๆได้อีกนะครับ แล้วก็นี่เป็นห้องนอนที่2นะครับ ก็มีขนาดใหญ่ไม่ต่างกันนะครับ นี่ครับนี่เป็นห้องนอนที่3นะครับ ขนาดใหญ่ไม่ต่างครับ นี่จัดให้เป็นห้องเด็กๆนะครับ ให้ไปดูเป็นตัวอย่างนะครับ และนี่ก็เป็นห้องน้ำ รวมนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้เลยครับทุกหลัง
มีของแถมเพิ่มเติมอีกฟรีมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟ15 แอมป์แล้วก็ค่าส่วนกลาง2 ปีค่าสมาชิกคลับเฮาส์2 ปี แล้วก็มีฟรีเฟอร์ไฮ2เซนาและลอตเตอรี่อีก10 ใบครับ